ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินห้องเรียนคุณภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านหนองแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ด้วยความยินดียิ่ง นายสมดีจำนงสุข ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแดง นางวิไลเฉยสวัสดิ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นางสาวลดามาศ ฮามพิทักษ์ ตำแหน่งพนักงานราชการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายจักรินทร์ นิ่มมีครับกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเฟื่องฟ้ากำเพชรค่ะ กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคุณภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านหนองแดงครับ
องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านกายภาพ ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง ความเป็นระเบียบของห้องเรียน หนึ่ง สภาพโต๊ะ เก้าอี้นักเรียน มีความแข็งแรง และปลอดภัย เป็นระเบียบ สะอาด ไม่มีรอยขูด ขีด เขียน สอง โต๊ะทำงานครูสะอาด และจัดเป็นระเบียบ สาม สื่อ วัสดุ อุปกรณ์ จัดเป็นระเบียบ เป็นหมวดหมู่ สะดวกต่อการใช้งาน สี่ บริเวณห้องเรียนมีความสะอาดและปลอดภัย ตัวบ่งชี้ที่สอง บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ หนึ่ง มีป้ายชื่อชั้นเรียน ครูประจำชั้น ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สอง มีป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน สาม มีป้ายสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน สี่ มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จัดวางอย่างถูกต้อง ห้า มีตารางสอนและตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน หก มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน เจ็ด มีมุมแสดงผลงานของนักเรียน แปด มีป้ายนิเทศและสื่ออย่างน้อย สี่กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก เก้า ภายในห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอ องค์ประกอบที่สอง ด้านคุณภาพครู ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู หนึ่ง ครูแต่งกายสุภาพ สะอาด และเหมาะสม ถูกต้องตามกาลเทศะ สอง ครูยิ้มแย้มแจ่มใส และมีความสุขกับการสอนอยู่เสมอ สาม ครูมีความตรงต่อเวลา และรับผิดชอบงานในหน้าที่ ตัวบ่งชี้ที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน หนึ่ง มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ที่ครอบคลุมด้านความรู้ ความสามารถ จุดเด่น จุดด้อยของนักเรียน สอง มีเอกสารประจำชั้น และประจำวิชาที่สอนครบถ้วนเป็นปัจจุบัน สาม มีการประสานความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ทั้งด้านการเรียนและคุณภาพชีวิต สี่ มีการรายงานผลการพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล ให้ผู้ปกครองทราบ ห้า มีข้อมูลสารสนเทศ ด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนรายบุคคล ตัวบ่งชี้ที่สาม การจัดการเรียนการสอนและการวัดประเมินผล หนึ่ง มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง มีการจัดทำกำหนดการสอน และหน่วยการเรียนรู้ตลอดทั้งปี ที่ครอบคลุมตัวชี้วัดรายปี และสอดคล้องกับโครงสร้างของหลักสูตรสถานศึกษา สาม การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ อย่างน้อย หนึ่งกลุ่มสาระการเรียนรู้ สี่ มีการตรวจแบบฝึกหัดนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ห้า มีเครื่องมือวัดและประเมินผล เหมาะสมสอดคล้องกับตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ หก จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เจ็ด ครูใช้สื่อการสอนเหมาะสม สอดคล้องกับตัวชี้วัด จุดประสงค์ และวัยของผู้เรียน แปด ครูมีคลิปการสอนนำเสนอ อย่างน้อย สาม แผนการสอน เก้า ครูมีการสะท้อนผลการสอน พี แอล ซี หลังการสอน อย่างน้อยสัปดาห์ละ สอง ครั้ง สิบ ครูมีความรู้ความสามารถในการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ และผ่านการอบรมการเรียนรู้ระบบออนไลน์ องค์ประกอบที่ สาม บรรยากาศการเรียนรู้ หนึ่ง การให้การเสริมแรงผู้เรียนเชิงบวก สอง ใช้ภาษาสื่อสารเข้าใจง่าย เหมาะสมกับวัย สาม การถ่ายทอดความรู้ มีลำดับขั้นตอนเข้าใจง่าย สี่ เอาใจใส่ดูแลผู้เรียนได้ทั่วถึง ห้า ช่วยเหลือผู้เรียนที่ด้อยโอกาส ให้ความช่วยเหลือรายบุคคลระหว่างเรียน องค์ประกอบที่ สี่ ด้านคุณภาพผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนอ่านออกและเขียนได้ตามระดับชั้น สอง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นตามเกณฑ์ของสถานศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม นักเรียนมีทักษะในการใช้เทคโนโลยี สืบค้นข้อมูล เพื่อการเรียนรู้ได้ตามระดับชั้น สี่ นักเรียนปฏิบัติตามข้อตกลง กฎ ระเบียบของห้องเรียนและโรงเรียน ห้า นักเรียนแต่งกายสะอาด เรียบร้อย หก สมุดและแบบฝึกหัดของนักเรียน สะอาดและเป็นระเบียบ เจ็ด นักเรียนมีสุขภาพกายและจิตที่ดี ยิ้มแย้ม ร่าเริง แจ่มใส กล้าพูด กล้าแสดงออก องค์ประกอบที่ ห้า สื่อ เทคโนโลยี หนึ่ง มีสื่อและนวัตกรรมที่มีความทันสมัยและหลากหลาย เช่น ชุดการสอน บัตรคำ ใบงาน เป็นต้น สอง ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เช่น ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เป็นต้น สาม มีอินเทอร์เน็ตที่สามารถสืบค้นข้อมูล เพื่อการเรียนการสอน สี่ มีการเผยแพร่สื่อและนวัตกรรมผ่านช่องทางที่หลากหลาย
ชั้นประถมศึกษาปีที่สามขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน เป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ